สบายดีตอนเช้าทุกคน นี่ มื้อนี้อีพ่อกับอีแม่มาส่ง มื้อที่ กลับไทยหั้นนะ
แล้วท่านจะลืมอันนี้เลย
เออบ่ลืมดอก
เอออย่าลืมนะ
อันนี้ของฝากพ่อลุงพี่น้องอีพ่อ
ไม่ยังอันนี้ อันนี้อีหยังอันนี้
อ่ะตั๋วเครื่องบินที่ใส่ตอนนั้นบ่ได้ออก
โอ้เที่ยวจดเจ็ดโมงครึ่งบรันมาวะ
จังน้อยก็มาแล้วนี่บ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยตุกบ่ได้เอาแอบเขา
จังหน่อยก็มาแล้วเนาะ
เอาไว้อันนั้นกินข้าวด้วยบ่
อ่ะนะ เอาน้ำมาให้กินหน่อยดู
เจ้า จะไปเอาวินเนอร์กับอันบักมีที่ของท่านเล่เลยธนมาที่โค้งเลยโค้งเจอ
เอาน้ำให้ตุกกินก่อน
เข้า เข้าเออนี่ไง นี่ยังนี่รถกูเต็มแล้วนี่
เขาล้างมือเสื้อ
น้ำเขาล้างมือ เอาเอาเอาน้ำมาให้กินได้ไหมในนั้นน่ะ
เอาน้ำให้เอ้ยกินดู อู้หนาว
หนาวหนาวนี่บ่อยาก บ่มักเอาไว้ขนาดนั้นน่ะ
แม่ละค่ะ
มาแล้วรถมาแล้วไวๆแม่น้ำมานะ พี่จับกล้องฮู้
<laughs> อย่าลืมตุกน้ำเพราะมันได้แบบนี้ ฮะ
แม่จับกล้องให้นะ นี่รถมาแล้ว
รถมาแล้ว
ว้ารถเต็มเลย
เต็มกระยาไปไป
มาแล้วรถมาแล้ว
เต็มที่ เออไปนั่งข้างหน้าลูกไป
ด้วยแล้วให้ข้างหน้าอันนี้ ไปก็ได้แม่
เอาเอาโชคดีโชคดี
ไปละบ๊ายบาย
ไปตั้งใจเรียน
บ๊ายบายก็ บาย
ลาจะเธอมันเอาไปไกล
เออเออเออ อันนี้นะเอาไว้ใกล้ๆกระเป๋าเด้อเดี๋ยวเขาสิลืมเด้อ
เออเอามานี่อะไรกันเลย
ไม่ให้นั่งทางหน้านั่งทางหน้าใส่ ทางหน้า
เป็นน้ำผู้ไล่มา
อืม นั่งนี่หวะ
เออนั่งนั่นแหละ ที่นางเลยนี่
คือ อยากแค่
ตามที่แบบ
อ้าว ฟ้าขึ้นหัวกับเขาเอง ชาวพันชาวพัน ไปไปจักการ
สาวเจ้าจับเอาก็ได้
อันนี้เป็นของฝากของ พ่อเพิ่นที่เอ่ออันนี้ไว้ถือกันเลยเนาะ เอาไว้ใส่
ป่าบาเลย
อ่าซีนหมูป่า ประมาณนี้เลยเอาไว้นี่ก็ได้เนาะ
ไว้ว่าฉันแหละ เอาไว้ดีแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> ทำไมความรู้สึกนี้ พยายาม จะไม่ร้องไห้ รู้สึกเคืองๆ เฮ้อ บ่ฮู้ว่าเน็ตสิใช้ได้บ่โอเคไป มานั่งใกล้คนขับเลยเฮา เวียงจันทน์ ห้าหนึ่งหกเวียงจันทน์ ไป หนูขอให้หนูเดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็หนูขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพ่อกับแม่หนูด้วย แล้วก็ตัวหนูด้วย
และหนูอยากจะบอกทุกคนนะคะ หลังจากที่หนูได้ขึ้นรถนะคะ หนูก็รู้สึกน้ำตาไหลค่ะ แต่แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าใครตดบนรถค่ะ
แล้วรถ
คือเหม็นมากแล้วไม่สามารถที่จะเปิดประตูรถออกได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีขี้ฝุ่นเยอะค่ะ แล้วหนูไม่รู้ว่าใครตดบนรถ มันกลิ่นเหม็นมากหนูต้องเลยหนูก็เลยขอมานั่งข้างหลังค่ะตอนนั้นตอนแรกหนูนั่งข้างหน้าใช่ไหมคะหนูก็เลยขอมานั่งข้างหลังค่ะ คน อ่าที่เก็บตังค์ก็เลยถามว่าอ้าวทำไมต้องมานั่งข้างหลัง หนูก็เลยตอบว่าอ๋อนั่งข้างหน้าปวดตูดค่ะหนูก็เลยขอมานั่งข้างหลัง แต่ความเป็นจริงคือหนูเหม็นตดมากหนูก็เลยขอย้ายมาคน
อันนี้ค่ะ
เมียของคนขับรถนะคะ ก็มาเก็บตังค์นะคะ ก็คนละแสนซาวพันกีบเลยเจ้าค่ะทุกคนหนูไม่ได้โกหกทุกคนนะคะ
จริงๆนะคะ
มันเหม็นตดจริง ๆ ค่ะ ทุกคนหนูก็เลยออกมานั่งตรงนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าถ้าหนูนั่งตรงนั้นน่ะหนูเป็นลมหนูอ้วกแตกแน่ค่ะ ทุกคน คือบางทีเขาก็เนาะไม่รู้แหละแต่หนูก็เลยขอมานั่งข้างหลังดีที่สุด ขนาดใส่แมสแต่ทุกคนคิดดูว่ากลิ่นตดมันแรงขนาดนั้น แต่ถ้าเปิดแมสออกมาหนูไม่เป็นลมเลยหรอ แล้วหนูก็สงสารคนที่นั่งตรงนั้นด้วย เขาก็ไม่กล้าเอ่ยไม่กล้าพูดอะไรนะคะ หนูว่าจะพูดแล้วแหละว่าใครตด แต่หนูก็เออนั่นแหละเกรงใจเขาก็เลยโอเค ขอย้ายที่นั่งดีคิดละเนาะบางทีก็สงสารคนนั่งบนรถสิมันเปิดประตูไม่ได้อะมันเปิดหน้าต่างไม่ได้ค่ะ
ใครจะไปกลัว
เพราะว่ามันมีฝุ่นข้างนอกมันเปิดก็ฝุ่นเข้ามาเต็มเลยอะสิคะถ้าวันไหนที่นั่งรถสองแถวมาบ้านหรือว่าไปเวียงจันทน์นะคะ หนูอยากจะร้องไห้เลยค่ะเพราะขี้ฝุ่นมันเยอะมาก อันนี้ก็เป็นตังทอนนะคะที่ได้ทอนมานะคะ หนูก็จะเก็บใส่กระเป๋าไว้เลยนะคะ แล้วเส้นทางอยากจะบอกว่าลำบากมาก ๆเลยค่ะทุกคนแล้วคนนั่งข้างๆ หนูก็เป็นคนจีนค่ะ แต่เขาคุยโทรศัพท์เสียงดังมาก เขาคุยโทรศัพท์เสียงดังมากๆเลยค่ะ ทุกคนคุยเป็นภาษาจีนหนูไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าเขาคุยเสียงดังมากๆเลยค่ะข้างหน้าก็เหม็นตดนั่งข้างหลังก็โอ้ยจะก็ล้มโทรศัพท์ดังโพด
นั่ง
คนอื่นเขาหลับอยู่แต่คุณคุยโทรศัพท์เสียงดังมาก แล้วก็ไม่มีใครเตือนเขาด้วยนะคะ แล้วหนูเองก็แบบมองหน้าเขาหนูแบบหนูก็เลยแบบทำแบบเอามือมาปิดปากอะไรก็แบบให้เขาเงียบๆอย่างเงี้ยค่ะ You say slowly หนูก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไป เขาก็ไม่เข้าใจหนูก็เลยใช้แอปแปล ใช้แอป Google แปลเป็นภาษาจีน ไทยแปลจีนไปเลยค่ะ ก็เขาก็เลยอ่านเขาก็เลยเลิกคุยโทรศัพท์ไปเลยค่ะ นั่นแหละ เลิกคุยโทรศัพท์เขาก็เลยมาแชทพิมพ์เอา เขาน่าจะคุยกับแฟนเขาแหละ เห็นคุยกับผู้หญิงมีการเปิดกล้องอะไรด้วย แต่ว่าพอหนูไปพูดอย่างเงี้ยค่ะ พอหนูไปพูดอะไรให้เขาใช่ไหมคะ หนูก็เลยเออนั่นแหละให้ Google แปลให้ เพราะว่าเขาพูดเสียงดังหนูก็สงสารคนอื่นที่อยู่รอบๆข้างด้วยแหละ
แล้วตอนนี้น้องเตงก็ฮอดเวียงจันทน์แล้วเด้อทุกคน แต่ว่าตอนนี้กำลังเดินทางไปที่คิวรถสายใต้ จากนั้นแล้วก็เอาของฝากให้คุณลุง แล้วคุณลุงเพิ่นก็จะไปส่งเอ่ออยู่ที่คิว เอ้ยอยู่ที่สนามบินวัดไต เมื่อกี้น้องเตงขึ้นไปนั่งเทิงพู้นแหละ แอวจนสิหักแหม แต่ว่าตอนนี้น้องเตงก็ใกล้สิฮอดแล้วคิวรถสายใต้เนาะ แล้วคุณลุงสิไปส่งที่สนามบินวัดไต อืม ตอนออกมาก็กลิ่นขี้ฝุ่นบักคักเลยเดะ อืม
ตอนนี้หนูมาถึงเวียงจันทร์แล้วนะคะ ถึงคิวรถแล้วเด้อเจ้า แต่ว่าอันนี้ให้คุณลุงนะคะ ที่เป็นญาติของพ่อสมศักดิ์นะคะลูกพี่ลูกน้องกันกับพ่อสมศักดิ์นั่นแหละค่ะ ให้คุณหนูจะเรียกว่าพ่อนะคะ ทุกคนเนาะอ่าให้คุณลุง แต่ว่าบางทีก็เรียกลุงบางทีก็เรียกพ่อเริ่มจะงงกับตัวเองแล้วแหละ หนูก็เลยให้คุณลุงนะคะ ไปส่งที่สนามบินนะคะ ซึ่งตรงก่อนที่จะไปถึงสนามบินมันต้องผ่านตรงจุดนี้ก่อนก็คือสันเจียงนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนยังกับเมืองจีนเลยค่ะ หนูที่แรกหนูเข้าโอ้โหว่าเหมือนอยู่ประเทศจีนเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ทุกที่เป็นภาษาจีนหมดเลย คือบางร้านเป็นภาษาจีนหมดเลยค่ะ แล้วหนูก็อ่านจีนไม่ออกสักตัวเลย จริงๆ นอกจากคำว่าหนีแล้วก็วอแค่นี้เองค่ะมากเลยค่ะ
ภาษาจีนเยอะมาก
ทุกคนแล้วก็เอ่อเห็นสาวสวยๆนะคะ ทุกคนที่แบบอ่าเป็นอยู่ในร้านร้านกับข้าวของคนจีน แต่งตัวเหมือนสาวจีนในประเทศจีนเลย บางทีหนูมาถึงจุดนี้หนูคิดว่า โอ้โห เหมือนแบบมาอยู่ในเมืองจีนจริง ๆ เลยแล้วคือมองไปทางไหนอ่ะก็เป็นก็เห็นแต่คนจีนเลยค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเห็นคนเขาบอกเพื่อนเพื่อนบอกว่าคนจีนอยู่เยอะมากๆค่ะ ทุกคนแล้วก็เห็น อ่าเพื่อนๆเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยนะคะ ทุกคนส่วนมากแถวนี้จะเป็นโรงแรมอะค่ะ ทุกคนหนูมองไปทางไหนอะไรยังไง ก็เขียนแต่โรงแรมโรงแรม แต่จะเป็นชื่อโรงแรมจีนค่ะ โรงแรมเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน ซึ่งหนูคิดว่าน่าจะเป็นโรงแรมที่แบบว่าเวลาคนจีนมาเที่ยวหรือว่ามาพักหรือเปล่า เวลาร้านอะไรก็ส่วนมากจะเป็นร้านของคนจีนค่ะ แล้วที่สำคัญคือนะ โรงแรมเยอะมาก ตั้งแต่เกิดมาหนูยังไม่เคยเห็นแบบโรงแรมอะไรจะเยอะขนาดนี้อะแล้วก็ติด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 กันไปเลยค่ะ
เดี๋ยวสัก
วันหนึ่งน้องตัวเองต้องลองลงมาเดินถ่ายคลิปดูแล้วแหละว่า แถวนี้คนจีนเยอะมากแค่ไหนแต่เอาไว้โอกาสหน้านะคะ หนูก็อยากลองมาเดินถ่ายคลิป ลองมาชิมกินอาหารจีนอยู่ดูนะคะ ว่าจะอร่อยมากแค่ไหนนะคะทุกคนเพราะว่าอยากลองกินอาหารจีนจริง ๆ แบบร้านจีนจริง ๆ ทีแรกว่าโอ้เราต้องไปถึงประเทศจีนแหละเราถึงจะได้กิน แต่ที่นี่ก็มีค่ะทุกคน แต่ส่วนมากชื่อร้านอาหารนะคะ ทุกคนก็จะเป็นชื่อร้านของคนจีนนะคะ เป็นชื่อแบบจีนคนจีนเลยจะเป็นภาษาไทย เอ้ยจะเป็นภาษาลาวแล้วก็ ภาษาอังกฤษก็มีแค่บางตัวหรือส่วนมากจะเป็นภาษาจีนค่ะมันจะมีแค่ช่วงนี้นะคะ
แต่ว่า
ออกจากช่วงนี้ออกจากแถวนี้ไปก็ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะ แต่แถวนี้ก็อยากจะบอกว่าโอ้โหแบบเป็นเมืองคนจีนเลยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่ามีหนังสือจีนเยอะมากๆ แล้วก็คนจีนเยอะมากๆด้วยเช่นกันค่ะว่าในช่วงตอนนี้แหละน้องเตงก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะ
และทุกคนเชื่อไหมคะ
แต่ก็จะมีรถคันหนึ่งนะคะ เป็นนักสาว เป็นนักศึกษานะคะ เป็นเป็นนักเรียนนะคะ น่าจะมัธยมแหละ อ่าโดนรถอ่าเสี่ยวกันนี่แหละทุกคนเนาะแต่พวกเต่งกับมุกคือกันน่าจะเป็นทึกแบบรถเสี่ยวมั้งแล้วแบบว่ารถกระล่มมันนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาอะ นั่งรถวินมอเตอร์ไซค์มาสามคน น่าจะเป็นช่วงจังหวัดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสาวน่าจะเป็นสาวหลานนะคะ ทุกคนนั่นแหละก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตรงนั้นนะคะ แต่ว่าอืมน้องเตงก็ถ่ายไม่ทันนะคะ ถ่ายไม่ทันให้ทุกคนดู แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนน้องเตงก็จะใกล้ไปถึงสนามบินแล้วแหละ และในช่วงนี้ก็คือรถติดมากๆนะคะ ทุกคน ช่วงนี้รถติดมากๆ แถวนี้รถติดเพราะว่าเขากำลังทำถนนแถวนี้กันอยู่ค่ะ
น้องเตงก็จะไปหาพี่เฟยนะคะ พี่เฟยก็รออยู่ที่สนามบินนะคะ ทุกคน น้องเตงไปแวะกินข้าวเที่ยงกับคุณลุงแล้วก็คุณป้านะคะ ที่ตลาดนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นน้องเตงก็เลยให้คุณลุงก็เลยไปส่งนะคะ ที่สนามบินค่ะ ใช้เวลานานก็ช่วงนี้แหละค่ะ เพราะว่ารถมันติดมากแถวนี้ค่ะ รถติดรถเออรถติดมากจริงๆค่ะ แล้วหนูเห็นการก่อสร้างนะคะ แล้วก็เห็นบ้านเห็นเห็นบ้านบางคนนะคะ โอ้โห ใหญ่มากเหมือนอย่างกับตึกคฤหาสน์เลยค่ะ ทุกคน อย่างกับแบบบ้านเจ้าหญิงเจ้าชายเลยนะคะ ทุกคนดูสิ มันโรงแรมเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้โรงแรมหมดเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยววันหน้าหนูต้องทำคอนเทนต์มารอนอนพักโรงแรมที่ลาวแต่เป็นโรงแรมของคนจีน หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ก็ออกมาแล้วค่ะ จากจุดนั้นก็ถือว่ารถก็ไม่ติดละ โล่งอกโล่งใจนะคะทุกคน นี่ออกมาแล้วค่ะ รถโล่งเลย เดินทางไปที่สนามบินกันค่ะทุกคน แต่ก็คิดถึงที่บ้านเนาะ คิดถึงคุณพ่อคุณแม่จุง อันนี้ก็มาถึงสนามบินแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็มาต่อแถวกันนะคะ เพื่อที่จะไปเช็คอินนั่นเองค่ะ แล้วก็โหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องนะคะ แนะนำนะคะว่าถ้าจะมาขึ้นเครื่องบินแนะนำให้จองตั๋วเนิ่นๆอะไรไว้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ ค่าตั๋วจะได้ไม่แพงค่ะ นั่นแหละ หนูก็ยังไม่เคยจองตั๋วเนิ่นๆ จองใกล้ๆแบบนี้แพงมากค่ะ อืม แพงมากจริงๆนะคะ ทุกคน ยิ่งเป็นช่วงนี้ด้วย ทีแรกหนูคิดว่าคนจะไม่เยอะ อันนี้ที่ลาวยังเยอะขนาดนี้ ทุกคนไปเจอที่ไทยเยอะกว่านี้อีกค่ะ ขอบอกเลย
ก็จะพูดเนิ่นๆให้ทุกคนฟัง ทุกคนต้องรอดู แล้วทุกคนต้องดูคลิปนี้ให้จบ แล้วทุกคนจะรู้เองว่าในคลิปนี้นั้นมันเกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดนะคะ ทุกคน
อ่า
ทีแรกพี่เฟอร์ก็บอกว่าเราไปหาอะไรกินกันเถอะ พี่เฟอร์อยากกินข้าวเปียกมาก แต่มันไม่มีเลยค่ะ ในสนามบินไม่มีเลย ในสนามบินวัดไตไม่มีเลยค่ะข้าวเปียก ก็เลยไม่ได้กินข้าวเปียก พี่เฟอร์ก็เลยโอ้ย ไม่ได้กินเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ตอนนี้แล้วก็ตอนนี้คือมานั่งรอนะคะ เพราะว่ามันเหลือเวลาประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงได้ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ นั่นแหละก็เลยมานั่งรอค่ะทุกคน แต่ก็ไม่นานเนาะ แต่ว่าพอมาถึงจุดนี้ก็คนเดินทางกลับดอนเมืองไปไทยก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย มีทั้งคนลาว คนไทย แล้วก็ส่วน แล้วก็มีคนจีนเยอะมากๆค่ะ แล้วก็ อ่า มีหลายๆประเทศนั่นแหละ เร็วเหมือนโกหกเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่สนามบินดอนเมืองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเร็วมากๆ และตัวเองก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูอะไรดูขนาดนั้น เพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวเองง่วงนอนแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ตัวเองก็เลยงีบพักผ่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มาถึงที่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ นี่ก็คือสนามบินดอนเมืองนั่นเองค่ะ มี มี ยนต์ภาษาลาวเอิ้นยนต์มียนต์หลายลำแฮงเด้อทุกคนเด้อมีแต่ยนต์ลำใหญ่ๆแต่คุณเตงก็ไม่รู้นะคะว่ามีเครื่องบินของประเทศอะไรบ้างนะคะทุกคนอืมเพราะว่าส่วนมากดอนเมืองก็จะบินออกนอกประเทศบ้างแล้วก็หลักๆก็จะบินภายในประเทศแต่สนามบินสุวรรณภูมินี่คือใหญ่มากแล้วก็บินออกนอกประเทศเยอะมากๆด้วยค่ะนะคะคุณเตงก็จะไปต่อแถวนะคะเพื่อที่จะไปสแตมป์นะคะที่ด่านตมไทยที่ดอนเมืองนะคะแต่ขอบอกเลยว่าใช้เวลาและรอนานมากเพราะคนเยอะมากๆเลยนะคะกว่าจะออกมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะ
จากนั้น นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เตียงก็มาถึงที่หอแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าอะไรอยู่ตรงหน้าผาก อันนี้ก็ น่าจะโดนยุงกัดมานะคะ ก็เลยคันๆที่หน้าผาก ก็เลยเกาๆมันก็เลยแดงๆค่ะ อันนี้ก็ ไม่รู้ อันนี้มันเป็นแดงๆ น่าจะเป็นสิวมั้ง แดงมากๆเลย ตรงนี้ด้วยมันเป็นยุงอะค่ะ ยุงมันกัด พอดีลงไปหา จริงแดงสามที่เลยหนึ่งสอง อันนี้ยุงกัด อืม มันแดงๆเนาะ มาถึงหออย่างปลอดภัยแล้วนะคะ ก็อยากจะเล่าแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าในการที่หนูไปนั่งรอแท็กซี่ ในสนามบิน โอ้โห แบบ ใช้เวลานานมากค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก แล้วก็ คนเยอะที่สุดมากๆ แล้วก็กว่าจะได้คิวเป็นร้อยกว่าสองร้อยค่ะ แล้วนั่งรอ โอ้โห เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยค่ะ แล้วคนก็เยอะแฮงหลาย เพราะมันเป็นช่วงเทศกาลคนเข้าไปเที่ยวหรือว่าคนเขากำลังกลับก็เยอะมากๆนะคะทุกคน แต่ว่า เอฟ ซี ก็เลยถามหนูว่า แล้วตอนที่น้องเตียงจะเข้ามาไทยอ่ะ มันจะมีปัญหาตำรวจจะเรียก ที่ตม.เขาจะเรียกเหมือนอีกตอนนั้นไหมนะคะ ก็ หนูเข้ามาตำรวจไม่ได้เรียก พี่ตำรวจไม่ได้เรียกไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าหนูแจ้งบอกว่าของหนูเป็นวีซ่าแบบนักศึกษานะคะ แล้วตอนต่อแถวในการสแตมป์เข้ามาไทยอะค่ะ คนเยอะมากๆค่ะทุกคนที่ลาวคนไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าที่ไทยอะคนเยอะมากๆ และสนามบินดอนเมืองอะก็ใหญ่มากๆ ซึ่งหนูเองกับพี่เฟยทุกครั้งเลยเวลาที่ไป ทางออกตอนออกจะปัญหาทุกครั้งเลยคือหาทางออกไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นทุกครั้งทุกรอบเลยค่ะ พูดตรงๆ เพราะมันงงๆอ่ะ มันซับซ้อนนะคะทุกคนเนาะ นั่นแหละ แต่ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าหนูเองก็มาเรียนปีสองแล้ว ใกล้จะจบปีสองแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดเทอมก็กลับมาเรียนอีกทีก็ขึ้นปีสามแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปีใหม่ฟ้าใหม่อะเด้อเจ้า น้องเตงก็ ปีนี้กลับลาวประมาณสามครั้งได้นะคะทุกคนเนาะ ส่วนมากก็กลับในช่วงปิดเทอมแล้วก็ช่วงปีใหม่แค่นี้แหละค่ะ ก็บางบางทีก็ส่วนมากก็จะกลับด้วยรถทัวร์รถไฟอะไร แต่ต่อไปนี้น่าจะกลับด้วยรถไฟหรือว่ารถทัวร์แหละต้องจองเนิ่นๆเพราะว่าจองเครื่องบินถ้าจะกลับเครื่องบินก็ต้องจองเนิ่นๆถ้าเป็นจองแบบใกล้ๆอ่ะ เช่นจะกลับวันนี้วันมะรืนถ้าจองตอนนี้วันนี้มันก็จะแพงมากๆเลยค่ะ ยิ่งเป็นช่วงแบบเทศกาลพวกนี้ยิ่งแบบโหคนเขาขึ้นเครื่องเยอะแล้วค่าตั๋วก็แพงมากๆด้วยค่ะ ดีนะที่ไทยในการจองมีการจองแบบออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟรถทัวร์เครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็อีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ <coughs> เห็นแล้วประทับใจอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของสนามบินดอนเมือง รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบมากๆค่ะ เป็นระเบียบมากๆ แล้วก็ไม่ว่าสถานที่ในข้าราชการในประเทศไทยค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่พยุงพยัง แล้วก็ การให้การพูดคุยเอาใจใส่ในการดูแลเรื่องของที่นั่ง ที่นั่งรอการไปการมา อ่าในบขสหรือว่าในบขสเอยหรือว่า ห้องน้ำการบริการอะไรต่างๆอะค่ะ รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกมากๆ เรื่องของของการขนส่ง ในประเทศไทยมันค่อนข้างที่จะ ดีแล้วก็ได้มาตรฐานมากๆค่ะ ส่วนหนูเองก็เหนื่อยๆนะคะ ทุกคนก็เลยพูดแบบไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ ยังไงก็ตามแต่นะคะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ หนูกลับมาสู่ประเทศไทยแล้วก็กลับมา ให้ทุกคนดูแลต่อ จากที่อยู่ลาวแม่ดูแลก็อ้วนๆขึ้น แต่ว่าพอมาไทยแล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆทุกคน ดูแลน้องตุ๊กด้วยนะคะ ดูแลหนูด้วยเพราะว่า หมายถึงดูแลนะที่นี้คือ หมายถึงว่าทุกคนก็ช่วยบอกสอนหนูด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มันไม่ดีไม่ควรก็บอกกันด้วยนะคะ หนูเองก็จะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรค่ะ แล้วก็อยู่ประเทศไทยก็มีคนไทยนี่แหละที่คอยบอกสอนเหมือนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่เข้ามาดูคลิปนี้ คิดถึงทางบ้านมากๆนะคะ ในการเดินทางมาก็เป็นเวลาเป็นช่วงเวลาที่ ตอนที่พ่อมาส่ง พ่อมาบายบาย น้องมาบายบาย ก็ เป็นลูกผู้หญิงเนาะ ก็ต้องเข้มแข็งแหละ และหนูเองก็เป็นคนที่ขี้เจ้าน้ำตานิดนึง พูดเรื่องนี้ก็จะคิดถึงแล้วก็ แต่ไม่เป็นไร หนูก็ถ่ายวิดีโอครอบครัวไว้เยอะอยู่แล้วหนูก็ ถ้าเหงาๆอะไรก็ จะเข้าไปดู บางครั้งก็เรียนเหนื่อยนะ แต่บางครั้งก็เรียนเหนื่อย บางครั้งก็ ทำงานเหนื่อย ได้ดูรูปวิดีโอครอบครัวที่ได้ถ่ายไว้ก็ มีความสุขค่ะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งบางคนก็ไม่รู้ว่าเห็นน้องตุ๊กอะถ่ายคลิปอะไรตลอดเลย ไหนบอกว่าเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าถ้าหนูไม่ถ่ายไม่ทำ หนูก็ไม่ได้เรียน หนูก็คงไม่มีเงินเรียนใช้จ่ายหรอกค่ะ หนูต้องทำหลายๆอย่างพร้อมๆกัน หนูต้องทำไปด้วย ทำควบคู่กันค่ะ เพราะหนูทิ้งทางใดทางหนึ่งไม่ได้ เพราะถ้าหนูทิ้ง หนูก็ต้องเสียอย่างหนึ่ง หนูก็เลยต้องเลือกทั้งสองไว้ เพื่อที่จะให้ตัวเองได้ดีที่สุดค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคนไทยทุกคนมากๆค่ะ ที่ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เดี๋ยวเต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดี บ๊ายบาย <laughs>